Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เช้านี้ Welcome home Golden Boy ค่ะ เขา Welcome กันมาตั้งแต่วันที่ 20 21 พฤษภาคมแล้วแหละ 20 เดินทางกลับถึงไทย 21 ทำพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ Golden Boy ก็ดังมากนะคุณผู้ชม เป็นประติมากรรมของโบราณนะคะ อายุเป็นพันปีแล้วนะ หายไปจากประเทศไทยเมื่อ 49 ปีก่อนจ้า หายไปได้ยังไง เดี๋ยวต้องเล่าอย่างนี้ก่อน คือ Golden Boy เนี่ยนะ เป็นประติมากรรมสำริดที่เรียกว่ารูปทรงสมบูรณ์มาก อายุเป็นพันปีแล้วอะแต่ทำไมยังสมบูรณ์ได้ขนาดนี้มันมีให้ศึกษาต่อเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการผสมโลหะ เทคนิคในการทำอะไรต่างๆ เมื่อพันปีที่แล้วอะทำไมถึงทำให้คงรูปสมบูรณ์ได้จนถึงปัจจุบันอันนั้นเรื่องหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องราวตอนที่เขาเดินทางออกนอกประเทศไทย เนื่องจากว่าตอนนู้นนะมีชาวบ้านเขาไปขุดหามันในป่า ชาวบ้านเนี่ยซึ่งปัจจุบันอายุ 69 แล้วนะ 50 ปีที่แล้ว 49 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุประมาณ 19 นะแกก็บอกว่าแกก็ไปขุดหามันกับสามีบอกแล้วไปขุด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 ไปเจอท่อนแขนท่อนขา ลักษณะก็คือคล้ายๆ สิ่งประดิษฐ์ รูปลักษณะก็คือคล้ายๆรูปหล่ออะไรบางอย่างตอนแรกคิดว่าพระพุทธรูป ทีนี้เอากลับมาบ้านทำความสะอาดพอทำความสะอาดเสร็จสับปั๊บแสงพุ่งไม่รู้พุ่งจากตาจากปากจากจมูกหรืออะไรนะแต่แสงพุ่งพอแสงพุ่งเสร็จปุ๊บอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลยจุดธูปก่อนจุดธูปไหว้ก่อนขอให้แสงหยุดขอให้แสงสงบขอให้แสงดับลงก่อนและ อยากขายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่เลยอยากขายเลยไปปรึกษาตำรวจลำปลายมาศที่บุรีรัมย์ตำรวจพาเข้ากรุงเทพเลยจ้า แต่ว่าไม่ได้พาไปกรมศิลปากรนะพาไปหาพ่อค้าของโบราณชาวต่างชาติพ่อค้าชื่อดักลาสพาไปหาเขาอ๋อจะขายเขา1.6 ล้านปรากฏว่าพ่อค้าต่อราคาเหลือ1.2 ล้านจ้ะก็เลยขายเขาไป1.2 ล้านซึ่งหลังจากนั้นก็รูปปั้นรูปหล่อตรงนี้ก็ให้เขาไปแล้วก็ได้เงินมาแต่ก็ไม่ได้พูดนะว่าตอนนี้เงินเนี่ยอยู่ที่ไหนทำไมหมดนะคะใช้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบ่งให้ใครอะไรไปบ้างในวันนั้นแต่เห็นว่าวันนั้นพอขายได้เสร็จสับปั๊บกลับบ้านไปที่บุรีรัมย์โอ้โหปิดหมู่บ้านเลี้ยงกัน3 วัน 3 คืน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของในพื้นที่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีพยานบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะได้คืนกลับมาด้วยนะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่ารูปสำริดตรงนี้เนี่ยที่ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ The Metropolitan Museum of Art ที่สหรัฐอเมริกาที่เขาเรียกว่า The Met เนี่ยนะคือตอนไปอยู่ที่นู่นเนี่ย หลังจากที่เข้าสู่กระบวนการจะส่งคืนปุ๊บกัมพูชาก็พยายามยื่นหลักฐานไปขอคืนไทยเราก็พยายามยื่นหลักฐานไปขอคืนแต่น้ำหนักอ่อนกันทั้งคู่สุดท้ายเนี่ยในที่สุดเราก็สามารถหาหลักฐานยืนยันได้ว่าเป็นของเราแล้วก็เลยส่งกลับมาเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาอันนั้นเรื่องเล่าซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหขายไป1.2 ล้านมูลค่าจริงๆมากกว่า100 ล้านนะจ๊ะมูลค่าเยอะมากเลยนะจ๊ะแล้วแถมเนี่ยตอนที่ไปนะป้าบอกเนี่ยพอมารู้ข่าวนะมานั่งนึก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 ป้าคนที่ไปขุดเจอเมื่อ 49 ปีที่แล้วมานั่งนึกนึกนึกเฮ้ยตอนนั้นมันเครื่องมีเครื่องประดับเต็มเลยไม่ใช่หรอมีมงกุฎมีสร้อยสังวาลแล้วก็มีเข็มขัดมีกำไลมีนู่นมีนี่เป็นเพชรด้วยอ่ะทำไมตอนเอากลับมาไม่เหลือเลยอ่ะแต่ว่าทางทีมที่เขาไปติดตามหาของโบราณที่สูญหายในต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่น่ามีไม่น่าใช่เพราะว่าอันนี้ลักษณะคือเครื่องประดับอะไรหล่อรวมไปกับตัว รูปหล่อตรงนี้ไปแล้วไม่ได้เป็นแบบชิ้นแยกออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลแต่ก็ยังไม่ทิ้งประเด็นนี้นะอันไหนมาตั้งประเด็นขึ้นมาก็เดี๋ยวก็ว่ากันต่อแต่ที่สำคัญก็คือการได้ Golden Boy มาการได้ Golden Boy มามีความสำคัญในแง่ของการศึกษาประวัติศาสตร์หนึ่งแหละอย่างที่บอกอายุเป็นพันปีแล้วนะคะอายุประมาณ 1,000 ปีอ่ะแต่ทำไมยังแบบยังองค์สมบูรณ์อยู่เลยอ่ะยังสวยอยู่เลยอ่ะเป็นองค์สำริดอ่ะคือเป็นรูปหล่อสำริดกระไหลทองนะกระไหลทองก็คือเคลือบทองเข้าไปแล้วก็ไป ใช้ความร้อนไล่ประหลอดออกคือยังสมบูรณ์อยู่เลยอ่ะพันปีแล้วอ่ะสมัยนั้นทำแบบนี้ได้ยังไงมันต้องศึกษากับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของอารยธรรมของโบราณซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าอารยธรรมของโบราณเนี่ยแผ่มาจากกัมพูชาแล้วก็เข้ามาที่ที่ราบสูงโคราชแต่ว่ารูปหล่อสำริดรูปนี้องค์นี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วกันอย่าง Golden Boy เนี่ยอาจจะทำให้หน้าประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปเลยเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปตามที่สันนิษฐานเป็นไปได้ว่าอารยธรรมขอมรุ่งเรืองอยู่ที่พื้นที่ที่ราบสูงโคราชก่อนจะแผ่ขยายไปที่กัมพูชานะจ๊ะไม่ใช่จากกัมพูชาเข้ามาที่ที่ราบสูงโคราชนะจ๊ะจากโคราชออกไปที่กัมพูชา นั่นคือประเด็นหนึ่งกับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Golden Boy คือใคร Golden Boy คือใครตอนอยู่ที่ The Met ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาติดป้ายชื่อข้างล่างชิ้นงานว่ารูปศิวะรูปพระศิวะองค์ยืนชื่อเป็นพระศิวะองค์ยืนภัณฑารักษ์หรือว่าคนดูแลพิพิธภัณฑ์ที่นู่นก็บอกว่านี่คือพระศิวะหลายคนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยว พระศิวะหรอของอารยธรรมขอมเนี่ยปกติเขาไม่ได้สร้างเป็นรูปองค์นะเขาสร้างเป็นศิวลึงไม่ใช่หรอแต่ว่าทางภัณฑารักษ์เขาบอกว่าเป็นพระศิวะในร่างกษัตริย์ ในร่างกษัตริย์ไม่ใช่ร่างคนธรรมดาด้วยเพราะดูจากเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นพระศิวะในร่างกษัตริย์แต่ถามว่ากษัตริย์องค์ไหนปรากฏว่าอาจารย์ธนงศักดิ์หาญวงศ์นะคะซึ่งเป็นนักโบราณคดีอิสระนะรวมไปถึงอยู่ในทีมที่เป็นทีม ติดตามของโบราณกลับคืนมาเนี่ยนะบอกว่าน่าจะเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่6เพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยนะสร้างปราสาทหินพิมายปราสาทหินพิมายเนี่ยมีรูปสลักซึ่ง ศิลปะของ Golden Boy มันไปตรงกับรูปสลักที่ปราสาทหินพิมายจ้ารวมไปถึงไม่น่าใช่พระศิวะเพราะว่าถ้าเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่6ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนับถือพุทธมหายานนะจ๊ะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าของเก่าๆของเขาเนี่ยนับถือฮินดูนะบูชาศิวลึงพระศิวะก็ว่าไปแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยเขาเป็นนับถือพุทธมหายานเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่พระศิวะแน่นอนน่าจะต้องเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่6นี่แต่ปรากฏว่าอีกท่านหนึ่งอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์รุ่งโรจน์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงภาควิชาโบราณคดีก็บอกว่าไม่น่าใช่ทางพระศิวะแล้วก็ไม่น่าใช่ทางพระเจ้าชัยวรมันที่6น่าจะเป็นพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่2พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่2คือลูกหรือพระโอรสของพระเจ้าสุริยวรมันที่1พระเจ้าสุริยวรมันที่1เนี่ยสร้างเขาพระวิหารพระเจ้าสุริยวรมันที่2เนี่ยสร้างนครวัดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าคืออาจารย์รุ่งโรจน์เนี่ยให้เหตุผลแบบนี้ว่าคือถ้าเกิดเป็นรูปพระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยนะ พระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยนะก็น่าจะต้องสร้างหลังจากที่เสด็จสวรรคตใช่ไหมแต่ว่าศิลปะของสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยมันเป็นศิลปะนครวัดตอนกลางแต่ว่า Golden Boy เนี่ยเป็นศิลปะแบบบาปวน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปศิลปะแบบบาปวนน่าจะไปตรงกับทางยุคพระเจ้าอาทิตย คือเอาไปยุคพระเจ้าอุทัยทิตยะวรมันที่2น่าจะเป็นแบบนี้เห็นไหมแค่เรื่องถกเถียงกันเสวนากันดีเบตกันว่า Golden Boy เป็นใครก็สนุกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะตอนนี้ Golden Boy อยู่ที่เมืองไทยแล้วนะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระนครกรมศิลปากรนะจ๊ะหยกก็ว่าไปดูเหมือนกัน